โรงเรียนชุมชนสองบ้านกกไม้แดง สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาพิษณุโลกเขตสอง ตั้งอยู่หมู่ห้า ตำบลดินทอง อำเภอวังทอง จังหวัดพิษณุโลก เป็นโรงเรียนขยายโอกาสทางการศึกษา จัดการศึกษาระดับชั้นอนุบาลสอง ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม จำนวนนักเรียนทั้งหมด สองร้อยยี่สิบสาม คน มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา จำนวนทั้งสิ้น สิบแปด คน โดยมีนางสมทวินคำหมู่ เป็นผู้อำนวยการโรงเรียน รายงานผลการพัฒนาจากข้อเสนอแนะของการประเมินคุณภาพภายนอกรอบที่สี่ เมื่อวันที่ สองถึงสาม มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม มาตรฐานการศึกษาประถมวัย หนึ่ง ด้านคุณภาพของเด็ก ผลการประเมินได้ระดับพอใช้ จุดที่ควรพัฒนา หนึ่ง เด็กขาดการใช้คำขอบคุณและขอโทษ ให้เคยชินจนเป็นนิสัย ผลการดำเนินการ มีการพัฒนาโดยสอดแทรกลงไปในกิจกรรมทั้ง หก กิจกรรม ใช้นิทาน ใช้เพลง กำหนดเป็นข้อตกลงให้เด็กๆทุกคนได้ปฏิบัติ สอง เด็กขาดความเข้าใจเกี่ยวกับการปฏิบัติตนตามข้อตกลงของห้องเรียน ผลการดำเนินการพัฒนา มีการพัฒนาสร้างข้อตกลงในการปฏิบัติตนตามข้อตกลงในห้องเรียน ก่อนทำกิจกรรมทุกครั้ง เด็กปฏิบัติตนดีขึ้นตามลำดับ สาม เด็กขาดทักษะการตั้งคำถาม และหาคำตอบที่เป็นเหตุเป็นผลที่เหมาะสม ผลการดำเนินการพัฒนา มีการพัฒนาจัดโครงการบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อย ในแต่ละกิจกรรม เด็กจะได้ตั้งคำถาม และหาคำตอบด้วยตนเอง ผ่านกิจกรรมการทดลองและสำรวจด้วยตนเอง สี่ เด็กขาดทักษะการคิดวิเคราะห์ การสังเกต และการแก้ปัญหาในสถานการณ์ต่างๆ ผลการดำเนินงานการพัฒนา จัดกิจกรรมกลุ่มให้เด็กได้มีการวิเคราะห์ร่วมกัน และจัดมุมบทบาทสมมุติให้เด็กได้เล่นอย่างมีเป้าหมาย ได้คิดวิเคราะห์ร่วมกัน เด็กมีความสนใจ และคิดวิเคราะห์ได้ดีขึ้น ห้า เด็กขาดทักษะการอ่านและการเล่าเรื่องที่อ่าน เพื่อสื่อสารผู้อื่นเข้าใจได้ ผลการดำเนินงานการพัฒนา จัดทำมุมหนังสือในห้องเรียน เด็กชอบอ่านและเล่าเรื่องมากขึ้น มีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ร่วมกัน มีทักษะการคิดและการสื่อสารดีขึ้น สอง ด้านกระบวนการการบริหารและการจัดการ ผลการประเมินได้ระดับพอใช้ จุดที่ควรพัฒนา ขาดการพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษาให้สอดคล้องกับบริบทของท้องถิ่น ขาดการส่งเสริมให้เด็กมีพัฒนาการด้านสติปัญญา ควรมีนโยบายในการให้ครูนำผลการประเมินพัฒนา ใช้ในการแก้ปัญหาที่เกิดกับเด็กได้ชัดเจน ขาดการนิเทศติดตามประเมินโครงการกิจกรรมอย่างต่อเนื่อง ขาดการจัดกิจกรรมให้เด็กมีความคิดรวบยอดจากการเรียนรู้ตามบริบทของชุมชนท้องถิ่น ผลการดำเนินการการพัฒนาทางสถานศึกษาได้ปรับพัฒนาหลักสูตรตามบริบทของโรงเรียนและชุมชน ครูผู้สอนได้เข้าร่วมอบรมกิจกรรมบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อยประเทศไทย และนำมาต่อยอดในการจัดกิจกรรม เพื่อพัฒนาเด็กด้านสติปัญญา ครูมีการจัดทำวิจัยในชั้นเรียน เพื่อแก้ปัญหาเด็กที่มีปัญหาในพัฒนาการด้านต่างๆ ในการทำกิจกรรมโครงการต่างๆ มีการรายงานกิจกรรมอย่างชัดเจน เช่น กิจกรรมโครงการบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อย โครงการทัศนศึกษา เป็นต้น สถานศึกษาได้จัดโครงการทัศนศึกษาแหล่งเรียนรู้ชุมชน ที่วัดกกไม้แดง ศูนย์กล้าไม้ชุมชน และยังได้ร่วมกิจกรรม ร่วมกับชุมชน ในการเพาะกล้าไม้ เด็กสามารถนำทักษะนี้ไปใช้ในชีวิตประจำวันต่อไปได้ สาม ด้านการจัดประสบการณ์ที่เน้นเด็กเป็นสำคัญ ผลการประเมินได้ระดับพอใช้ จุดที่ควรพัฒนา ครูขาดการส่งเสริมการใช้คำพูดขอบคุณและขอโทษ ครูขาดการส่งเสริมให้เด็กปฏิบัติตามข้อตกลงของห้องเรียน ครูขาดการจัดกิจกรรมบูรณาการให้เด็กได้เรียนรู้ตามหลักเหตุผลทางคณิตศาสตร์และวิทยาศาสตร์ ครูจัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่านหนังสือนิทาน อ่านจากภาพไม่สม่ำเสมอ ครูขาดการนำข้อมูลกิจวัตรประจำวันของเด็กไปสรุปผลให้เป็นระบบ ครูขาดการพัฒนาแผนการจัดประสบการณ์ ออกแบบเครื่องมือ ประเมินให้หลากหลาย ขาดการบันทึกและสรุปผลพัฒนาการเด็กให้เป็นระบบ ผลการดำเนินงานการพัฒนา จัดกิจกรรมที่เน้นเด็กเป็นสำคัญ ครูมีการส่งเสริมทักษะการพูด ขอบคุณ ขอโทษ โดยกิจกรรมที่เด็กชอบ เช่น ร้องเพลง เล่านิทาน ก่อนที่จะทำกิจกรรม สร้างเงื่อนไขและข้อตกลงกับเด็กก่อนทุกครั้ง โดยมีคะแนนและบันทึกความดี ปฏิบัติถูกต้อง ครูได้จัดทำโครงการบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อย แต่ละกิจกรรม เด็กสามารถคิดวิเคราะห์สำรวจได้ด้วยตนเอง จัดมุมหนังสือให้เด็กได้อ่านในตอนเช้าของแต่ละวัน จะมีตัวแทนมาเล่านิทานให้เพื่อนฟังทุกเช้า มีการจดบันทึกสรุปผลพัฒนาการเด็ก หรือธุรการชั้นอย่างสม่ำเสมอ ไม่ว่าจะเป็น วัดส่วนสูง ชั่งน้ำหนัก การรับประทานอาหาร ดื่มนม ดื่มน้ำ เป็นต้น มีการปรับแผนการจัดประสบการณ์ที่สอดคล้องกับบริบทของชุมชน มีการจัดทำออกแบบเครื่องมือประเมินพัฒนาการที่สอดคล้องกับกิจกรรม เช่น แบบสังเกต ใบงาน แบบสำรวจ เป็นต้น มีการบันทึกหลังการทำกิจกรรมเป็นปัจจุบัน จัดทำวิจัยในชั้นเรียนในการแก้ปัญหาจากที่พบหลังจากการทำกิจกรรม ไม่ว่าจะเป็นรายบุคคลหรือรายกลุ่ม ทุกภาคเรียน
มาตรฐานการศึกษาขั้นพื้นฐาน ด้านที่หนึ่ง คุณภาพของผู้เรียน ผลการประเมินได้ระดับพอใช้ จุดที่ควรพัฒนา หนึ่ง ผู้เรียนในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง ขาดทักษะในการอ่านออกเสียง และอ่านรู้เรื่อง ผลการดำเนินการ ผู้เรียนได้รับการส่งเสริมการอ่านจากกิจกรรมสอนซ่อมเสริม ส่งผลให้ผู้เรียนได้รับผลสอบ อาร์ ที สูงกว่าระดับเครือข่าย และระดับเขตพื้นที่ สอง ผู้เรียนขาดทักษะการคิดวิเคราะห์ การอภิปรายแลกเปลี่ยนเรียนรู้ร่วมกัน ผลการดำเนินการ ผู้เรียนทุกระดับชั้น ได้รับการส่งเสริมด้านกระบวนการคิดวิเคราะห์ คิดสังเคราะห์ จากการปฏิบัติกิจกรรมโครงงาน ครอบคลุมทุกประเภท ป หนึ่ง ถึง ป สาม โครงงานสำรวจ ป สี่ ถึง ป หก โครงงานทดลอง ม หนึ่ง ถึง ม สาม โครงงานประดิษฐ์ สาม การประเมินสมรรถนะผู้เรียน โดยเน้นกระบวนการในทางปฏิบัติ วัดและประเมินผลตามสภาพจริง และสอดคล้องกับผู้เรียน วิเคราะห์ผู้เรียนเป็นรายบุคคล เพื่อส่งเสริมการทดสอบความสามารถของผู้เรียน ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ผู้เรียนไม่ได้รับการทดสอบ โอเน็ต สี่ การเฝ้าระวังและแก้ไขปัญหาน้ำหนักเกินเกณฑ์ ผลการดำเนินการ ได้จัดระบบการจัดการด้านโภชนาการ ดูแลควบคุมการรับประทานอาหาร ตลอดจนปลูกฝังการเลือกรับประทานอาหาร และเครื่องดื่มที่มีประโยชน์ พร้อมทั้งจัดกิจกรรมการออกกำลังกาย ฮูลาฮูป และแอโรบิกให้กับผู้เรียน ด้านที่สอง กระบวนการบริหารและการจัดการ ผลการประเมิน ได้ระดับพอใช้ ผู้บริหารสถานศึกษาและครู ได้มีการประชุมและแลกเปลี่ยนเรียนรู้เกี่ยวกับผลการจัดการศึกษาอย่างต่อเนื่อง มีการนิเทศติดตามการดำเนินงานตามแผนงานอย่างต่อเนื่อง และเป็นระบบทั้งก่อนดำเนินงาน ระหว่างดำเนินงาน และหลังดำเนินงานในรูปแบบรายงานโครงการ อีกทั้งจัดเก็บข้อมูลสารสนเทศให้เป็นปัจจุบันพร้อมใช้ ในด้านการพัฒนาคุณภาพการศึกษา มีการกำหนดกิจกรรมโครงงาน แผนการปฏิบัติได้ชัดเจน และครอบคลุมตอบสนองมาตรฐานการศึกษาของสถานศึกษา และใช้ข้อมูลจากการดำเนินงานมาสรุปผล สอดคล้องกับสภาพจริง ด้านที่สาม การจัดประสบการณ์ที่เน้นเด็กเป็นสำคัญ ผลการประเมินได้ระดับพอใช้ ครูมีการจัดทำแผนการจัดการเรียนรู้ที่ทันสมัย เหมาะสมกับบริบทของผู้เรียน สอดคล้องกับหลักสูตร มีเครื่องมือวัดและประเมินผลการจัดกิจกรรม และนำผลการจัดการเรียนรู้มาสรุปสภาพปัญหาที่พบโดยการจัดทำวิจัยในชั้นเรียนอย่างน้อย ภาคเรียนละหนึ่งเรื่อง ส่งเสริมทักษะผู้เรียนด้วยการทำกิจกรรมโครงงาน และส่งเสริมการอ่านด้วยแบบฝึกที่หลากหลาย
ใจ จารึกไว้ให้คงอยู่คู่ฟ้าดิน